มาส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตว่าจะคิดกันยังไงกับกระแสที่ว่าจะดึงตัวลิซ่าBLACKPINKมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ต กลายเป็นประเด็นฮือฮากันเลยทีเดียว กับกระแสข่าวว่านายยุทธศักดิ์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะดึงตัวลิซ่าBLACKPINKมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อหวังช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยว และโปรโมทดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกเข้าไทย โดยเฉพาะกลุ่ม Blink แฟนคลับของ BLACKPINK เดินทางมาร่วมการเคาท์ดาวน์ที่ไทย ซึ่งเชื่อว่าเป็นการช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยวไทย หลังต้องเผชิญวิกฤตโควิดมานานเกือบ 2 ปี และเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เกิดกระแสฟีเวอร์ลูกชิ้นยืนกินที่ลิซ่าพูดได้ไม่ถึงนาทีในรายการ Woody Show ก็กลายเป็นไวรัลสร้างรายได้ให้กับชาวบุรีรัมย์อย่างมหาศาล โดยเรื่องนี้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันแตกต่างออกไป อาทิเช่น จะเคาท์ดาวน์ก่อนหรือว่าจะได้ล็อกดาวน์อีกรอบก่อน ขนาดที่ยุโรปต้นสังกัดยังไม่ให้ไปเลย ประเทศที่ยังระบาดหนักแบบนี้จะมาได้หรอ ก่อนหน้านี้ไม่เคยโอบอุ้มไม่เคยสนับสนุน ในเพลงของลิซ่าก็โปรโมทให้เยอะแล้ว อย่ามักง่ายฉวยโอกาส หาผลประโยชน์จากน้องอีกเลย ทำไมไม่ใช้เงินไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศ ไม่ใช่อะไรอะไรก็ภูเก็ต ภูเก็ตจุดขายคืออะไร ทะเลหรืออะไร ไปทำให้คนอื่นเขาเชื่อใจในประเทศตัวเองให้ได้ก่อน สงสารน้องดังด้วยตัวเอง พยายามด้วยตัวเอง พอประสบความสำเร็จพวกเกาะก็เต็มไปหมดเลย เปิดเทอมให้ได้ก่อนไหมแล้วค่อยจัดงานปีใหม่ ศิลปินเกาหลีสัญชาติไทย เป็นประเทศที่แปลกจริงๆ ใครจะไปแข่งไปประกวดไปทำอะไรให้เก่ง รัฐไม่เคยสนับสนุนแต่พอดังบอกว่าชาวไทย นักเคลมเคลมทุกความภาคภูมิใจ แต่ไม่เคยสนับสนุนผลักดันอะไรเลย ฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ครบก่อนแล้วค่อยชวนเพื่อนบ้านมา ไม่ได้สนับสนุนอะไรความฝันของเด็กเลย แต่พอเขาผลักดันตัวเองจนประสบความสำเร็จก็จะดึงเขามา ซึ่งเอาจริงๆ คงไม่มีปัญญาดึงมาได้หรอก แค่เขาเรียกแขกแล้วติดต่อYGแล้วหรือยัง แทรกคิวให้ได้ก่อนไหม ป่านนี้คิวคงแน่นหมดแล้วมั้ง และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ